เฉลยแล้วนักร้องโลกสองใบยอมรับเรื่องจริงพร้อมเผยสาเหตุเป็นกระแสอยู่นานเรื่องนักร้องสาวลูกทุ่งที่มีโลกสองใบ ซึ่งก่อนหน้าก็ทำเอาชาวเน็ตต่างทายกันว่าเป็นใครจนทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นกับนักร้องบางท่านล่าสุดหญิงลีศรีจุมพลยอมรับเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบพร้อมบอกเหตุผลว่าเกิดจากมีปัญหากับแฟนที่คบกันอยู่และได้มีโอกาสได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งแต่สุดท้ายได้รู้ว่ามีโลกสองใบแล้วไม่ work ที่ออกมาพูดอีกเหตุผลหนึ่งคือกระทบกับนักร้องลูกทุ่งหญิงคนอื่นตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่ได้มีโอกาสได้ชี้แจงเพราะยังไม่มีหลักฐานหญิงได้ดูข่าวมาคู่กรณีบอกว่าหญิงกลั่นแกล้งเขาในวันที่จะแยกย้ายจากกันคือไปแจ้งความเอาเรื่องเขาหญิงลีได้บอกว่าส่วนคำว่าโลกสองใบคำนั้นเขาอยากจะพูดของเขาไปเรื่อยเปื่อยแต่ในมุมของหญิง หญิงมองว่าตัวเองยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้จดทะเบียนซึ่งหญิงคบกับพี่ไม้อยู่แต่เรามีปัญหากันเพราะเขาชอบดื่มหญิงก็ได้คุยกับเขาตรงๆว่าไม่สามารถที่จะพูดคุยพัฒนาเปิดตัวได้อย่างจริงจังนะถ้ามีโอกาสชอบใครหญิงจะเปิดใจแล้วหญิงก็ได้มีโอกาสศึกษากับคนนั้นที่เขาคุกคามหญิงทางสื่อเป็นช่วงสั้นๆที่เราไปศึกษาดูนิสัยใจคอเพื่อให้หาสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ปลอดภัยเราก็จะหยุดในระยะ3 เดือนกว่าที่คบกันมันมีแต่ความรู้สึกกังวลใจจนรู้สึกว่าไม่ไหวไปต่อไม่ได้บอกไปตรงๆว่าเป็นเพื่อนกันเถอะแต่เขาไม่ยอมในช่วงเวลานั้นหญิงห่างกับเขาแล้วไม่ได้คบซ้อนแต่หลังจากที่ยุติความสัมพันธ์กับคนนั้นตอนนี้กลับมาคุยกับคนเดิมปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นคุยกันใหม่รู้สึกว่าคุยด้วยแล้วปลอดภัยมีความมั่นคงในชีวิตและจิตใจวิกฤตวันนั้นทำให้ได้พบความรักที่ปลอดภัย